โอเคไปลอยมันไปลอยมัน ปักโลด้ามันดิ
มันหายแล้วอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
หายไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างเดินลงไปแล้ว โอ้ย ไอ้นี่ขึ้น
ยังไม่เห็น
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไว้
มันอยู่ข้างบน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 
รอมันไว้รอมันไว้เดี๋ยวปักโลด้า
เพื่อโดนสุด
อ้าว หล่นไปแล้ว
Come to point!
เอา
แล้ว spy กับมี spy สอง
Everything above your neck's gonna be a fine red mist.
คน มี spy สองคนนะอย่าลืมเราเห็นแวบๆน่ะ
แวบๆ
และแถมยังเราไม่แน่น
อยู่
เปี้ยงเราไม่
เต็มหน้า
ปาตรงด้าเลย เราไม่มีแผนก่อนหลังอ่ะทำไงดีไอเฮีย
ผมระวังหลังให้
หัวขาดซะ หัวขาดซะ ดูปืนเรานี่ยิงครั้งเดียวหัวขาด
ก็เอาไอ้กระบอกฉี่มาก็ได้
อีกแล้วเดี๋ยว
Beauty! You got
กระบอกฉี่เวลาเจอ spy ใส่อุ้ย
ตายเหรอ ก็บอกฉี่ยิงแล้วได้อะไรล่ะมันก็แค่โดนฉี่มันเฉย
โดนฉี่แล้วเราจะเห็นเนี่ยถ้ามันหายตัวแล้วก็ถ้ายิงโดนมันนะเอา มันก็จะเพิ่มคีด้วย
ๆมี sniper สองคน ย้ำ sniper สองคน
อุ้ย
คิวแล้วเหรอ มากับพวกบน ของด้านเหรอโห
ลอยไปแล้ว พอทีกูจะไม่ออมมือให้แล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันซะสกัด
เพื่อรับ
Hold still!
Double kill ทั้งนั้นโดนหัวเต็มๆอ่ะพวกเราอ่ะ
spy เหรอ
เฮ้ย spy เหรอเอ๊ะ ผมยิงไอ้คนนั้นชื่อนี้ไปแล้วนี่ ทำไมเกิดเร็วเร็ว
spy หายไปแล้ว ระวัง sniper
You big-head wankers!
อุ้ยแตก อุ้ยขอบใจว่ะ
ระวังหลังให้ เดี๋ยวดู
กลัวเกย์หลอย
ไม่ต้องกลัวโดนลอยมันมาแล้ว
จริงอะไหนวะ
ไหนไม่มี sniper เดินมาแล้วน่ะระวังด้วย
ตรงกี้ แต่ว่านะวะ
ทำเชี่ยอะไร
เฮ้ย
You're gonna keep finding yourself in pain.
โอ้โห กลายเป็นเป้าเลย กาเป้า คืออะไรวะ เรายิงคนเดิมมากที่สุดเหรอ
Dominating เอา
Get on up!
โอ้ยคือหลับ
G'day.
กลัว
เป็นไรเนี่ย เอาเป็น spy
เออ มีน้ำแข็งซะด้วย แป้งก็ห่วงว่ามันจะมีแผ่นหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะถ้ามีแผ่นหลังก็ยิงหัวไม่ต้องแทง
เราจะยิงปืน
เร็วๆผมล่อไว้อยู่เนี่ย
โอเคโอเคโอเคแป๊บแป๊บ
มันอยู่ไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยไอ้ spy บ้า
ไม่มี
โอ้โหเข้าหัวกูเลย
เปี้ยง สบายสบายกำลังจะไปหาพี่แล้ว
เห็นแล้วเมื่อกี้ เอือรับ
You're all a bunch of...
เอือรับ
โอ้โหทีเดียวสองจะโหด
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เออออกมาสักตัวดิ
แม่นชิบหาย สปายปลอมเป็นคุณ
รู้เลย โง่อะโง่อะ ไหนวะไอ้สัส
เอือหลับ
Mongrel.
เจอยัง
เจอตัวเมื่อกี้เอ้ย กำลังล่องหนไปหา
เอือหลับ
อุ้ย
ไกลหลับไป
Come.
ส่งคนทูเปอร์ เดี๋ยวข้าทำไมออกช้าช้าวะนี่น้ำแข็งมันมีพิเศษอะไรแค่จิ้มแล้วก็แข็งเหรอ
เออ
รับ
Buggers.
อย่างเช่นโดนไฟโลเผา แต่เราไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีมีด อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ จิ้มแล้วแบบว่ามันมีเสียงไง
ถ้าเกิด
เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะหน้าจอมืด
ใช้ปืนพกนี่แหละยิงมัน
เออ เรือหลับ
โอ้ double kill เอ้ยไอ้ spy ยังไม่เห็นเลยนะ
ช่างมันเถอะ
spy คนนั้นนะ
โดนยิงตายไปแล้วเนี่ย
เราเพิ่งฆ่าไป
เรือหลับ
You believe in another.
<laughs> double kill แรกเลย
มันจะมาหาผมเนี่ยแหละสิปัญหา มันมาแล้ว
sniper ยิงแล้ว ฆ่ามัน
อย่าหลบดิวะ
snipe ระวัง มันมาแล้ว
อุ้ยเสียวหลังเหมือนกันนะเนี่ย มาได้ซะหลอยมันทีที่ไอ้ในอะ
นี่
ดีมาก มันหายไปไหนเนี่ย ออกมาเฮ้ย
ไม่รู้เลย กลัวละ
เฮ้อถึงยังไงคราวนี้ละมึง
โอ้โหมันมาแล้ว spy
หลับ
I see.
ตัด โอ้โหแม่น ซบเหรอ
คราวนี้มึงเสร็จกูเพราะกูอัดอยู่
snipe ปลอมตัวเป็นใครเนี่ย เพื่อนพี่ไม่ใช่หรอก
Get on!
เฮ้ย
I'm gonna turn
โอ้ย มันหายตัวไปแล้วนะ เออ
ระวังด้านหลัง
เรือหลับ
โอ้โหเรื่องแสดงไม่ยอม ใคร
อยู่ไหนวะ
โอ้โหใครเอาอาวุธผมเนี่ยเห็นแบบ พายควาย
เออ
double kill อ่ะโอ้โหโอ้โห
ระวังหลังคนนะอย่าลืมว่า spy อยู่
มันมีปืนไฟเหรอไม่เกลืออ่ะฮะ ฟังเขาตอมปลอมเป็นผมแล้วกันถ้าเกิดคนไหนเข้าใกล้ ที่ระวัง
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เรือหลับ
You got a forehead on you like a coffee table.
หมูทอดกรอบ กินแล้วอร่อย
นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะนี่อัดอยู่จริง
โอ้จริงละชิบหาย โอ้
เออเผา <laughs> เผา
heavy heavy
โอ้
ตรงที่เห็น heavy channel พี่ channel อะไรเหรอ
จะตายกันทั้งคู่ฮะ ของพี่อะไร
channel อะ channel
พินระบอดคิด ชื่อตรงของพี่อะไร ไปดูได้ รายการเกียนเกม
อ๋อ
เอา
แต่เราขี้เกียจค้นหา เราไม่ได้เด่น channel ของตัวเองที่แบบไร้สาระถ่ายตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อุ้ย
เอื้อดับคิวตอนไหน เรามีช็อตกัน
เล่นทีเผลอไอ้นี่
แต่วะ
มันอยู่บนหอคอยอะ
ไหนหอคอย เด็กสอยหมา ตายตายสัตว์
เอือ
อุ้ย
Your heads look bloody 12 feet tall.
โดนยิงตรงหอคอยเลยเหรอ
บาร์ไม่นั่นไม่ใช่ spy นะ อ้าวไอ้นี่โดนยิงบ่อยแล้ว <laughs> ย้ายมาฝั่งนี้โอ้โหระวัง spy ข้างหลังนะแบบนี้เคยโดนแล้ว กำลังเย่อยู่ดีๆมันทิ่มหลังเลย กำลังขึ้นเตา <laughs> โอ้โห ล็อกมาก
เอ้ยตก
เจอแล้ว
เซ็งอะตก ยังอะไม่เจอใครเลย
สปาย
โบเบอะ
มึงมานี่โอ๊ย อีเหี้ย
เออดับคิวดับ เฮ้ยช่วยด้วยมันไม่ปืนแล้วนะ
แอบบันเดอร์
อุ้ยใคร
เอ้ยช่วยอยู่ ตาย พอแล้ว
เอาใครอะมาเป็นสเกลตอนไหน อยากได้อยากดูอะ แต่ขี้เกียจค้นหา
สปายแล้วเหรอ
แล้วก็มีช anel ของตัวเองเหมือนกัน
อ่าฮะ channel อะไร
KK Gamer
KK เกม
yeah KK Gamer TV yeah ง่ายๆไม่ใช่ตัวนานาจ็อกเกอร์กับ MG
เฮ้ย เฮ้ยพิมพ์อย่างนี้มึงหาเรื่องกูเหรอ These people are fucking crazy
โอ้โหแรงอะ มันจะแรงไปไหน หาหัว
กูเป็นคนไทยเว้ย
อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหรอ
ไม่เขาฟังไม่รู้เรื่องแค่นั้นแหละ
เอาเขาได้ยินด้วยเหรอ
เขาได้ยินนี่เขาอยู่ฝั่งสีแดงเนี่ยไอ้คาตาเกาเนี่ย
อ๋อ หรือว่าเขาไม่ได้ยิน นั่นทีมฟ้าว่าไม่ใช่เหรอ
ทีมฟ้าอยู่คนหนึ่งอ่ะเป็น spy ตอนนี้กังวลหลังอยู่เนี่ย
เออ
จะได้ตายสเกลเล่นอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลง เอา เพื่อรับ
They're all a bunch of no-hopers.
โอ้ตกลงมาที่สูง
เอาเปลี่ยนทีมแล้วเวน
กลับไปแล้ว แม่งมาด่ากูแล้วมันก็ไป
เออ เออเอาตัวรอดไง
มาแล้วสไน ระวังระวัง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพอแล้วลูกเจ็บแล้วไม่เอา ได้ยินไหมกูเจ็บแล้วเลย
เออ มันไปไหนละ อ้าว <laughs> มันยิงได้แล้วก็โดนเผาตาย
อะไร
คือมันยิงคนได้ไงแต่มันโดนไฟคอกตาย
<laughs>
สเกลมา
Poking.
โอ้ยอยากดู channel จังเลยอ่ะแล้วก็มีกี่คลิปก็ไม่รู้ตอนที่เราถ่ายเราลืมดูเราถ่ายกี่คลิปไปแล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่เราพากย์หนังกว่านะ ส่วนน้อยก็ cast เกม ถ้าจะถ่ายเกม Team Fortress ก็ดี
ก็ถ่ายอยู่ตอนเนี้ย
เพราะผมทำ
เราคือเราไม่ใช่
ผมเขียนว่า
เราไม่ใช่พี่ออย
เออ
เผามันเผามัน
โอ้ ยชุดตัวแทง เผาไม่ทัน
อะไร มีแต่ sniper เมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสเกล โอ้
เสร็จแล้วผมแล้วพี่ช่วยกดไลค์ให้หน่อย
ได้ KKGamer จะจำไว้
ทีวีนะ ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ส่วนใหญ่
อ้าว เฮ้ยแมทมิว
เราเขียนว่า Team Fortress เกียนหนึ่ง เดี๋ยว Team Fortress เกียนเดี๋ยวเราจะทำ หายหัวไปไหนแล้ววะ
คือรับ
อ้าวเดี๋ยวไปคิว
เมดิกอะไรเรา
ใครฆ่าเรา
ข้างหลังอ่ะ
ตายหาแล้ว
เออดีมาก หมูย่างเกาหลี นะไว้ไว มันมาแล้วน่ะ สเกลสองตัว
สกัดส่งตัวเกิดยิ่งฆ่ายากกว่าเดิมอีก เฮ้ยฆ่าง่ายเป็นเฮฟวี่ก็ฆ่าก็หมดเรื่อง ข้างบนข้างบนใช่ปะ
ใช่ยิงหลบหลบเลยเนี่ยเฮ้ยแมทมิว
มิวอีกแล้วเกลียดนมอยากกินนมอยากกิน
เอือ
นาย แม่นอะ มันกับผีดิ
เอือ
This is getting too easy, mate.
เฮ้ยพลาดมันวิ่งขึ้นไปแล้ว โดนนัดหนึ่งแต่ไม่ตาย
วิ่งขึ้นมาแล้วเหรอ
มันมาแล้ว ระวังนะ หลับ
เฮ้ย
อ้าว เสร็จคุย มันยิงคุณได้แล้วมันก็โดนไฟคอกตาย
ใช่
ออกมาออกมา
เหมือนเดิม เฮ้ยโอ้โหด่ากูไอ้เวน
<laughs> ปักลาไทปิคอลไพโล หลับครับ
ไอ้เหี้ยด่ากู
อยู่ข้างบนหน่อย อ้าวหลุด เป็นไรนักหนาวะเดี๋ยว
คน มี3 คนอ่ะทีมฟ้าเราที่ยิงแย่
ครับ
อ๋อ
เนื้อ เฮ้ยไพโลโอ้โหยิงเกือบโดน หลับครับ
Piss off, you bloody pikers.
ไม่ให้ดื่มหรอก กำลังยกกระดกเลยเมื่อกี้เห็นอยู่
เราต้องมันต้องเจอกับไอ้นี่แล้วไม่ไหวแล้วมันมาแล้วคนที่
เรือ
แรงที่สุดอันดับหนึ่ง แทงมา
<laughs> คุณไม่มีปืนอื่นเลย นอกจาก minigun ธรรมดา
นี่ ไม่มีอะ
มันมาแล้ว
shotgun เรายังไม่มีเลยสักกระติก
scout ตัวหนึ่ง
อยู่นู่นมันดักอยู่ตรงนู้นนะ ตายซะ
ข้างหลังคุณ มันวิ่งหนีไปแล้ว
ไหนว่าข้างหลังไหม
มันวิ่งหนีไปแล้ว วิ่งเร็วมากสเกล
ลงช้า มหาช้า
มันอยู่ข้างบนนะ
เฮ้ยมันจะยึด มันยึดเอาอะ
เห็นแล้ว
มันยึด
sniper ตัวหนึ่ง
ตายหาสองคน พี่ตายหาแล้วเหรอน่า
ประมาทไปหน่อย
มาแล้วมีสไนป์เพียบเลย
โอ้ย ทำอะไรครับข้างหลังอ่ะ <laughs> จะตายแล้วใช่ไหมไม่มีแซนด์วิชใช่ไหม อะไรเรา
Medic
มันอยู่ไหนเนี่ย
สู้กับเขาอยู่
Back, stand back, you snake!
ต้องเจอกับไอ้นี่
หลับ
แต่ไม่คิวแล้วเหรอ
เล่นอีกแล้วโซเดอร์
ใช่ไปดิ
สปาย นะสปายสามตัวอะไรนะ อ้าวคุณตาย
โอ้โจ๊กเกอร์โอ้โห มึงกล้าเลยเหรอ
ไม่ต้องกลัวตรงกลางยึดยาก
เดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์
บรรดาคนเดียวเนี่ย ไม่เชิงว่าด่ามั้ง
ไม่รู้ดิเออเฮ้ยอะไรเดี๋ยวผมไปกินข้าวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา เออเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อ
โอ้ย